มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยพามาดูรถนะคะ Eco Car อีกหนึ่งคันนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นรถปี 2019 Nissan Almera e-Sport Tech ใครชอบรถสปอร์ตกว้างๆ เครื่อง 1,200 นะคะ แล้วเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แบบครองแชมป์เลยนะจ๊ะคันนี้ โอเค คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับสีแดง สีแดงนิสสันเขาสวยจริงๆทุกคน นี่นะจ๊ะ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ ด้านล่างมีชุดแต่งโครเมียมแบบว่าแบบด้านล่างให้ด้วยนะ แล้วก็มีลายเส้นโครเมียมให้นะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นรุ่น e-Sport Tech นั่นเองนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ แล้วก็ยางนี่เลยนะจ๊ะ ยาง Bridgestone กระจกนะคะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มือจับค่ะเป็นโครเมียมนะคะแบบนี้ กันสาดค่ะเป็น Almera นะคะนี่เลย มาดูมุมด้านหลังกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 นะคะ เป็นรถกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ 3 ตำแหน่งด้วยกัน คันนี้ป้ายทะเบียนสวยนะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพเลยนะคะ มาดูความกว้างที่ห้องสัมภาระกันดีกว่าค่ะ นี่นะจ๊ะสำหรับความกว้างนะคะของคันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นห้องสัมภาระที่กว้างมากๆนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ด้านล่างก็จะมีนี่เลยอุปกรณ์ SOS นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูตัวน็อตกันนะคะเผื่อใครอยากดูนะคะ คันนี้ก็เป็นน็อตเดิมนะคะ รถไม่เคยชนหนัก เปลี่ยนเครื่องหรือจมน้ำมานะคะ แม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆนะคะ ตัวล็อกกลอนประตูเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ตะเข็บที่ดีต้องแบบนี้ เพราะเป็นเดิมจากโรงงานนะคะ โอเค ไปดูภายในกันเลยนะจ๊ะสำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังด้ายแดง เบาะหนังสีดำนะคะ ปีกเบาะก็จะไม่สูงเกินไปนะคะ สามารถนั่งลงไปแล้วแบบรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ นั่งได้สำหรับคนตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้หมดนะคะกาบประตูนะคะเป็น Almera นี่เลย Almera แบบนี้นะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็น3ก้านนะคะ ตกแต่งแบบลายโครเมียมซ้ายขวาตรงนี้ด้วยนะคะ เป็น SRS Airbag คู่หน้าให้นะคะ 2 ตำแหน่งเลยนะคะคอนโซลนะคะก็จะมีช่องแอร์สี่เหลี่ยมนะคะกว้างๆตรงกลางนะคะ ปุ่มกด Radio Display Media Mute นะคะต่างๆให้ volume เปิดตรงนี้นะคะ ปรับเมนูได้ จอแสดงผลตรงนี้นะคะ ใช้งานกำลังดี แล้วก็ช่องเสียบแผ่น CD อยู่ตรงนี้นะคะ แอร์ปรับได้ที่ตรงกลางเลยนะคะ ปรับนะคะทิศทางแรงลมนะคะ และอุณหภูมิได้นะคะ นี่แล้วก็จะมีช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่ง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านในมี book service นะคะ ภาษีพรบเราจะต่อให้หมดเลยนะ นี่เลยนะคะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ฝั่งคนขับนะจะมีนี่เลยนะคะ จะมีกระจกให้ด้วย ไฟหน้าเก๋งติดนะคะ Almera จะมีไฟหน้าเก๋งและไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวพลอยพาไปดูกันนะคะ ที่พื้นที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ว่าจะมีความกว้างขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เข้ามานั่งแล้วพลอยสูง 160 ทุกคนแต่ดูแบบ ความกว้างเขาดีเยอะมากนะคะ เบาะนะคะ เบาะคู่หน้าก็จะมีช่องใส่ของให้ด้วยนะคะ บางคันไม่มีนะ บางรุ่นคันนี้มี แล้วก็มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งตรงนี้ อีก 2 ตำแหน่งตรงนี้ให้มาเยอะขนาดนี้นะคะ ที่วางแขนนะคะ พับเก็บได้นะคะ เพื่อจะให้นั่งตรงกลางได้ด้วย โอเคนะคะ เป็นรถอีกคันหนึ่งนะคะ ปีใหม่ๆ สภาพแบบป้ายแดงนะคะ ออกรถกับเราฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเพียงใช้เอกสารไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วไทย เหนือใต้ออกตกเราไปส่งให้หมดนะจ๊ะ คันนี้จบสดได้นะคะที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาที่ 7,279 สูงสุด 7 ปีนะคะ แล้วก็ 0% 6 เดือนกับเราได้นะสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะคะ คันนี้ผ่อนที่ 4,955 บาท เท่านั้น 0% 6 เดือนแรกนี่คือครึ่งปีเลยนะจ๊ะ พร้อมแล้วนะคะ คอมเมนต์ด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้นะคะ แล้วก็โทรหาเราได้นะจ๊ะ จองได้เลยนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ สวัสดีค่ะ